หนังน่าดู 10 อันดับที่ทำเงินสูงสุดตลอดกาลและเป็นภาพยนตร์เรื่องโปรดในดวงใจของใครหลายคน ปัจจัยที่ทำให้ภาพยนตร์เรื่องหนึ่งได้รับความนิยม ดึงดูดผู้ชม ไปจนถึงสามารถทำรายได้สูงสุดนั้น มีตั้งแต่ประเภทของภาพยนตร์ เนื้อหาพล็อตเรื่องการแสดงไปจนถึงการถ่ายทำวันนี้เราจึงสรุปรายชื่อ 10 อันดับหนังน่าดู ที่สามารถทำรายได้สูงสุดในบ็อกซ์ออฟฟิศมาให้ทุกคนได้ชมกัน ภาพยนตร์เรื่องโปรดของคุณคือหนึ่งในภาพยนตร์ 10 อันดับนี้หรือไม่ ตามไปดูพร้อมกันเลย อันดับ 10 Fast and Furious 7 ปี 2015 รายได้บ็อกซ์ออฟฟิศทั่วโลกประมาณ 1.515 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ในภาคนี้โดมินิก โทเรสโต และไบรอัน โอคอนเนอร์ หวังว่าจะได้กลับไปใช้ชีวิตตามปกติ และแยกย้ายกันไป หลังจากที่สามารถเอาชนะโอเว่น ชอ ผู้ก่อการร้ายระหว่างประเทศ ในขณะที่เดกาดชอพี่ชายของโอเว่นให้คำมั่นว่าจะหาทางล้างแค้นให้พี่ชายของตนให้ได้ อันดับ 9 Avenger ปี 2012 รายได้บ็อกซ์ออฟฟิศทั่วโลกประมาณ 1.519 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ เรื่องราวของไอรอนแมนและเหล่าอเวนเจอร์ที่รวมตัวกันเป็นครั้งแรกในฐานะอเวนเจอร์เพื่อป้องกันไม่ให้โลกิและกองทัพเอเลี่ยนของเขาบุกรุกโลก อันดับ 8 The Lion King ปี 2019 The Lion King ปี 2019 เป็นภาพยนตร์ที่สร้างขึ้นใหม่จากภาพยนตร์ต้นฉบับในชื่อเดียวกันที่ออกฉายในปี 1994 โดยภาพยนตร์เรื่องนี้จะพาผู้ชมไปชมเรื่องราวของซิมบ้า สิงโตหนุ่มแห่งทุ่งสะวันนาแอฟริกา ผู้ซึ่งเติบโตไปเป็นสิงโตเจ้าป่าในอนาคต แต่กลับถูกสกา ซึ่งเป็นลุงของเขา วางแผนยึดครองอาณาจักร จนทำให้ซิมบ้าต้องหลบหนีและหาทางนำดินแดนอันสงบสุขกลับคืนมา อันดับ 7 Jurassic World ปี 2015 รายได้บ็อกซ์ออฟฟิศทั่วโลกประมาณ 1.67 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ภาพยนตร์แอคชั่นไซไฟภาคใหม่ ที่เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ไปกับสวนสนุกไดโนเสาร์ที่จะแสดงไดโนเสาร์ลูกผสมที่ผ่านการดัดแปลงพันธุกรรม อย่างอินโดมินัสเร็กที่มีความดุร้ายและฉลาด จนเมื่อเกิดเหตุไม่คาดฝัน เมื่อไดโนเสาร์หนีออกจากที่กักกัน จึงทำให้เกิดเหตุวุ่นวายและอันตรายถึงชีวิตโอเว่นเกดี้เทรนเนอร์ไดโนเสาร์และผู้จัดการฝ่ายปฏิบัติการของอุทยาน และแคเดียริงจึงต้องร่วมกันปกป้องนักท่องเที่ยวจากไดโนเสาร์ที่ดุร้าย อันดับ 6 Spider-Man No Way Home ปี 2021 ยอดรวมบ็อกซ์ออฟฟิศทั่วโลกประมาณ 1.89 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ เมื่อปีเตอร์ปาร์เกอร์ถูกเปิดเผยว่าเป็นสไปเดอร์แมนจึงขอให้ด็อกเตอร์สเตรนจ์ช่วยรักษาความลับ โดยการทำพิธีกำนึกลับ จึงต้องเผชิญหน้ากับวายร้ายจากภาพยนตร์สไปเดอร์แมนเรื่องอื่นๆ เช่นด็อกออกอีเร็กโตและกรีนกอบลิน อันดับ 5 Avenger ปี 2018 ยอดรวมบ็อกออฟฟิศทั่วโลกประมาณ 2.05 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ภาพยนตร์อีกเรื่องหนึ่งของมาเวลที่ทำรายได้ทะลุบ็อกออฟฟิศ Avenger Infinity War รวบรวมฮีโร่เหล่าอเวนเจอร์มากมาย เพื่อเอาชนะศัตรูตัวฉกาจของพวกเขา นั่นก็คือธานอสผู้มุ่งมั่นที่จะรวบรวม Infinity Stone ทั้ง 6 เพื่อบรรลุเป้าหมายที่บิดเบี้ยวของเขา ชะตากรรมของโลกอยู่ในมือของเหล่าอเวนเจอร์ที่จะต้องหยุดแผนการชั่วร้ายนี้ให้ได้ อันดับ 4 Star Wars ปี 2015 ยอดรวมบ็อกออฟฟิศทั่วโลกประมาณ 2.07 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ภาพยนตร์สุดอมตะในภาคใหม่นี้คือเรื่องราวของเรย์คนเก็บขยะในทะเลทราย และฟิน สตรอมทรูเปอร์ผู้ร่วมมือกับสมาชิกกลุ่มต่อต้านเพื่อฟื้นฟูสันติภาพ ออกตามหาลุคสกายวอล์กเกอร์ อาจารย์เจไดในตำนาน และรวมตัวกันเพื่อป้องกันภัยคุกคามจากไคโลเรนหลานชายของดาร์ธเวเดอร์ อันดับ 3 ไททานิกปี 1997 ยอดรวมบ็อกออฟฟิศทั่วโลกประมาณ 2.20 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ผลงานชิ้นเอกอีกชิ้นของคาเมรอน สร้างขึ้นจากเรื่องเล่าของโรส ผู้รอดชีวิตจากเรือไททานิก และร่วมแบ่งปันประสบการณ์บนเรือ RMS Titanic เมื่อวันที่ 10 เมษายน ปี 1912 ภาพยนตร์ไททานิกคือเรื่องราวของโรสวัย 19 ปี ที่ออกเดินทางร่วมกับแม่ คู่หมั้นและชนชั้นสูงมากมาย ก่อนที่เธอจะได้พบกับศิลปินพเนจรชื่อแจ็คดอสันบนเรือไททานิก เรือสำราญสุดหรูที่ขึ้นชื่อว่าเป็นเรือที่ไม่มีวันจม ตลอดการเดินทางของพวกเขา โรสได้ใกล้ชิดกับแจ็คและเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองต้องการ ในที่สุดพวกเขาก็ตกหลุมรักกัน แต่พวกเขากลับต้องเจอโศกนาฏกรรม เมื่อเรือไททานิกได้ชนเข้ากับภูเขาน้ำแข็งในมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือ จนทำให้เรือจมสู่ท้องทะเลในที่สุด โดยภาพยนตร์เรื่องนี้ใช้ทุนในการสร้างประมาณ 200 ล้านเหรียญสหรัฐ และได้รับการจารึกชื่อไว้ในภาพยนตร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล อันดับ 2 Avenger Endgame ปี 2019 รายได้บ็อกออฟฟิศทั่วโลกประมาณ 2.80 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ Avenger Endgame จะเป็นตอนจบของภาพยนตร์ 22 เรื่องใน Infinity Saga ตั้งแต่ปี 2008 ถึง 2019 ในภาคที่แล้ว ธานอสใช้พลังในทางที่ผิดเพื่อทำลายโลกและจักรวาล จนทำให้เหล่าอเวนเจอร์ต้องมารวมตัวกันเพื่อแก้ไขความเสียหายที่ธานอสสร้างขึ้น เพื่อต่อสู้กับหนึ่งในการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลกับธานอส อันดับ 1 อวตาร ปี 2009 ยอดรวมบ็อกออฟฟิศทั่วโลกประมาณ 2.85 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ กำกับและเขียนบทโดยเจมส์ คาเมรอน เจ้าของรางวัลออสการ์ ภาพยนตร์ไซไฟแฟนตาซีเรื่องนี้ เป็นภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงสุดตลอดกาล เรื่องราวของเจคซิลลี่ อดีตนาวิกโยธินผู้เป็นอัมพาตครึ่งซีก ซึ่งร่วมภารกิจในการเดินทางไปยังดาวเคราะห์นอกระบบที่เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตนอกโลก ในระหว่างที่เขาเป็นอวตารซึ่งเป็นการนำจิตใจของมนุษย์ไปอยู่ในร่างของมนุษย์ต่างดาว เขาตกหลุมรักกับเนทีรีผู้หญิงต่างดาว จึงทำให้เขาเริ่มตั้งคำถามกับภารกิจนี้ และหาทางปกป้องชนพื้นเมืองจากมนุษย์โลก ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 10 หนังทำรายได้สูงสุดตลอดกาลหนัง 10 อันดับนี้มีหนังในดวงใจคุณผู้ชมหรือไม่ ลองคอมเมนต์ให้เราอ่านได้นะครับ สุดท้ายนี้ถ้าทุกคนชอบคลิปของเราก็ขอให้ช่วยกดไลค์อยากดูคลิปต่อไปกดติดตาม หรืออยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์กันมาได้เลยครับ สวัสดีครับ